ต้องบอกเลยว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่มีแต่เสียงกรี๊ดจริงๆสำหรับคุณต่ายชุติมาที่ได้ออกมาเปิดใจหลังดราม่าโดยมีบางช่วงบางตอนนักข่าวแซวว่า แฟนๆลุ้นให้รีเทิร์นกลับมาหาพ่อของลูก และถ้าจะกลับมาต้องต่อแถวใหม่ไหม ไม่ต้องต่อแถว เพราะทุกวันนี้ก็อยู่หัวแถวอยู่แล้วช่วยกันเลี้ยงลูก งานนี้ทำเอาพี่ๆสื่อมวลชนพากันกรี๊ดหนักเลยทีเดียว
ทางไหนไปต่อแถวใหม่ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้ว ต่อแถวอยู่แล้ว ต่อแถวอยู่แล้ว ต่อแถวอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกนอกแถวมานานแล้ว
อยู่หัวแถว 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 เออก็คือคือเข้าใจป่ะคือ เข้าใจป่ะไม่คือคือเข้าใจป่ะว่าแบบว่า ช่วยกันเออช่วยอยู่หัวแถวนานแล้วแล้วก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันแบบว่าเออแบบลูกจะเรียนอะไรแบบแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
ทวิตเตอร์แล้ว
เออ เมื่อกี้จะปิดแล้วนะ
เฮ้ย พอ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสมมติสมมติว่าถ้าไปพาดหัวถ้าไปพาดหัวว่า พาดหัวอยู่หัวต่ายชุติมาบอกว่าอยู่หัวแถวอยู่แล้วอ่ะโดนลุมเอง คือแบบคือรู้สึกว่าการอยู่หัวแถวก็แบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็คือต้องแบบต้องรับผิดชอบลูกนะคะไหนจะค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่างก็คือ เออก็คือแบบว่าต้องช่วยกันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
จะพวกแบบด่าหยาบเอาไปโจมตีเอาไปแขวนให้คนด่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มีคิดก็ก็ก็มีคิดเหมือนกันว่าเออแบบ ถ้าถ้าจะฟ้องคงแบบ แต่คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้ไปสนใจอยู่แล้วไงแต่คือแบบเพื่อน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 แคป เพื่อนช่วยแคป เพื่อนช่วยแคปแบบว่าแฟนคลับช่วยช่วยแคปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออก็ขอบคุณที่แบบ เปิดหูเปิดตาแล้วกันเพราะว่าปกติบอกแล้วว่าเป็นคนแบบไม่ได้ติดตามเออไม่ได้สนใจเพราะว่า เรื่องเรื่องตัวเองก็เยอะอยู่แล้วว่าเรื่องแบบว่าเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออแทบไม่มีเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฟ้องไหม
เอาไม่แน่เอาไม่แน่แค่แค่ไว้ก่อนเก็บเก็บอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงรวบรวมหลักฐาน
โอเค ขอบคุณค่ะ อ่าครบทุกประเด็น คนอะไร
หัวข้อดีๆเออใน TikTok ค่ะ พาดหัวข้อน่ารักน่ารักนะคะขอบคุณนะคะ ใช่ใช่ใช่
อยู่ๆก็ได้พาดหัววันนี้เลย
เออ จะจบอยู่แล้ว
พี่ต่ายก็มีค่ะ
<laughs>
ไม่แต่ช่วยช่วยอธิบายด้วยว่าหัวแถวต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอธิบายด้วยนะว่า หัวแถวว่าต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงลุงนะคะ เอาไหมคะ
แม่จ่ายไม่คนอื่นจ่ายยอมถาม ขอบคุณครับ
ต่อด้วยกล้องนี้นะคะ